สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนของหลีเหล่าชื่อนะคะ วันนี้หลีเหล่าชื่อจะมาสอนไวยากรณ์ภาษาจีน หรือว่า汉语语法หรือว่า语法教育นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องสหายเตอะสามตัวนะคะว่าเขาทำหน้าที่อะไรและมีความหมายอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะ สหายตัวแรกของเราเลยก็คือตัวป๋ายเฉาเตอะค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าของหรือมีความหมายว่าที่ค่ะ ชนิดของคำที่อยู่ในเรื่องสหายป๋ายเฉาเตอะนี้นะคะ มีสามชนิดก็คือ คำนาม คำสรรพนาม และคำคุณศัพท์ เรามาดูคำนามกันก่อนนะคะ คำนามเนี่ยก็คือคำที่เป็นสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลก ทั้งรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมก็คือสิ่งของที่เราจับต้องได้ที่เห็นได้ด้วยตา นามธรรมก็คือสิ่งต่างๆที่เราเอ่ยขึ้น อาจจะมีแต่ชื่อแต่จับต้องไม่ได้ค่ะ เช่นคำที่นำหน้าด้วยคำว่าการหรือความค่ะ ต่อมานะคะคือคำสรรพนาม คำสรรพนามเนี่ยก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคน สัตว์ สิ่งของต่างๆนะคะ เช่น ฉัน เธอ พวกเรา พวกเขา เธอ เขา มัน หรือภาษาอังกฤษว่า I you we they he she it ต่อมานะคะก็คือคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ก็คือคำที่ใช้อธิบายคำนามให้มีลักษณะชัดเจนยิ่งขึ้น เช่น สวย ขี้เหร่ ดำ ขาว ผอม เตี้ย ประมาณนี้ค่ะ เรามาดูโครงสร้างแรกกันเลยนะคะ คือคำนามตามด้วยป๋ายเฉาเตอะที่แปลว่าของ และตามด้วยคำนาม ตัวอย่างเช่น ป้าปะตะโฉจี แปลว่าโทรศัพท์มือถือของพ่อ เรามาแยกโครงสร้างกันค่ะ คำนามตัวแรกคือป้าปะ ตามด้วยป๋ายเฉาเตอะ และตามด้วยคำนามที่ตามหลังมาคือโฉจี ซึ่งเราต้องแปลจากด้านหลังมาด้านหน้าว่าโทรศัพท์มือถือของพ่อ ต่อมาเรามาดูโครงสร้างที่สองนะคะ คือคำสรรพนาม ตามด้วยป๋ายเฉาเตอะที่แปลว่าของอีกเช่นกันค่ะ ตามด้วยคำนาม ตัวอย่างเช่น我的爱情แปลว่าความรักของฉัน เรามาแยกโครงสร้างกันค่ะ คำสรรพนามคือ我ตามด้วยป๋ายเฉาเตอะและตามด้วยคำนามที่ตามหลังมาคืออ้ายฉิง ซึ่งเราต้องแปลจากด้านหลังมาด้านหน้าอีกเช่นกันว่าความรักของฉันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ โครงสร้างสุดท้ายของป่ายเฉาเตอะก็คือคำคุณศัพท์ตามด้วยป่ายเฉาเตอะที่แปลว่าที่และตามด้วยคำนาม ตัวอย่างเช่นเพี้ยวเลี่ยงเตออี้ฝูแปลว่าเสื้อผ้าที่สวยงาม เรามาแยกโครงสร้างกันนะคะ คำคุณศัพท์ก็คือเพียวเลี่ยง ที่แปลว่าสวยงาม ตามด้วยป่ายเฉาเตอะและตามด้วยคำนามที่ตามหลังมาคืออีฝูซึ่งแปลว่าเสื้อผ้า ซึ่งเราต้องแปลจากด้านหลังมาด้านหน้าว่า เสื้อผ้าที่สวยงามค่ะ สหายตัวต่อมานะคะ ก็คือสหายตัวที่สองของเราที่เรียกว่าช่วงเหรินเตอะค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เชื่อมระหว่างบทเสริม โดยขยายต่อหลังคำกริยา เสริมให้คำกริยานั้นมีความหมายที่ชัดเจนขึ้น คำกริยาคืออะไร คำกริยาก็คือคำที่แสดงการกระทำต่างๆ เช่น เดิน กิน เล่น นอน วิ่ง ก็คือการกระทำต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ เรามาดูโครงสร้างแรกกันนะคะ คือคำกริยาตามด้วยช่วงเหรินเตอะที่ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างบทเสริม ตามด้วยบทเสริมบอกความเป็นไปได้ของกริยา ตัวอย่างเช่น今天的作业不多我做得完แปลว่าการบ้านวันนี้ไม่เยอะ ฉันทำเสร็จ ตรงนี้นะคะมีนัยยะของการคาดการณ์ค่ะ เรามาแยกโครงสร้างกัน ดูประโยคหลังนะคะ คำกริยาคือจั่วแปลว่าทำ ตามด้วยช่วงเหรินเตอะและตามด้วยบทเสริมบอกความเป็นไปได้คือหวาน แปลว่าเสร็จ ซึ่งเราแปลตรงตัวได้เลยนะคะว่าฉันทำเสร็จ โครงสร้างที่สองนะคะ คือคำกริยาตามด้วยช่วงเหรินเตอะที่ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างบทเสริม ตามด้วย สภาพอาการหรือผลลัพธ์ของกริยานั้น ตัวอย่างเช่น今天我要去上课我来得很早แปลว่าวันนี้ฉันจะต้องไปเรียน ฉันมาเช้ามาก ตรงนี้นะคะมีนัยยะว่าทำสำเร็จแล้วนะคะ เรามาแยกโครงสร้างกันค่ะ ดูประโยคหลังเหมือนเดิมนะคะ คำกริยาคือหลาย แปลว่ามา ตามด้วยช่วงเหลินเตอะและตามด้วยสภาพอาการหรือผลลัพธ์ของกริยานั้นคือเหินเจ้าแปลว่าเช้ามาก ซึ่งเราแปลตรงตัวได้เลยค่ะว่าฉันมาเช้ามาก เรามาดูโครงสร้างสุดท้ายของช่วงเหรินเตอะนะคะ ก็คือคำกริยาตามด้วยช่วงเหรินเตอะที่ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างบทเสริม ตามด้วยบทเสริมบอกระดับ ตัวอย่างเช่น我跟爸妈吃饭我高兴得很ซึ่งแปลว่าฉันกินข้าวกับพ่อแม่ ฉันดีใจมาก ตรงนี้นะคะมีนัยยะบอกระดับของคำกริยานะคะ เรามาแยกโครงสร้างกันค่ะ ดูประโยคหลังนะคะ คำกริยาก็คือเกาชิ่งซึ่งแปลว่าดีใจ ตามด้วยช่วงเหรินเตอะและบทเสริมบอกระดับคือเหิน ซึ่งแปลว่ามากนะคะ ซึ่งเราแปลตรงตัวได้เลยค่ะว่าฉันดีใจมากค่ะ ค่ะและแล้วเราก็มาถึงสหายตัวสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ก็คือสหายตัวที่สาม ที่เรียกว่าตัวถูเย่เตอค่ะ ตัวนี้นะคะทำหน้าที่อธิบายสถานการณ์หรืออารมณ์ความรู้สึก โดยชนิดของคำที่มีเพิ่มในเรื่องสหายถูเย่เตอก็คือคำวิเศษค่ะ คำวิเศษในภาษาจีนก็คือคำที่บอกขอบเขตของกริยาว่ามีแค่ไหนนั่นเองค่ะ เรามาดูโครงสร้างแรกกันนะคะ คือคำวิเศษหรือคำคุณศัพท์ ตามด้วยถูเย่เตอ ตามด้วยคำกริยา ตัวอย่างเช่น他们很快地走แปลว่า พวกเขาเดินอย่างรวดเร็วมาก ตรงนี้ก็คืออธิบายสถานการณ์และอธิบายลักษณะของคำกริยาให้ชัดเจนขึ้นค่ะ เรามาแยกโครงสร้างกันนะคะ คำวิเศษกับคำคุณศัพท์คือ เหินกับควาย ตามลำดับนะคะ ซึ่งคำว่าเหินแปลว่ามาก เป็นคำวิเศษที่บอกขอบเขตของกริยาว่าทำกริยานั้นแค่ไหน คำว่าควายแปลว่ารวดเร็ว และตามด้วยถูเยเตอ และตามด้วยคำกริยาคือโจซึ่งแปลว่าเดิน เราต้องแปลจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะว่าเดินอย่างรวดเร็วมาก ต่อมาโครงสร้างที่สองนะคะ คือคำกริยาแสดงความรู้สึก เช่นเซี่ยว ยิ้มเชิงชี่ โกรธ คูร้องไห้ ตามด้วยถูเย่เตอ และตามด้วยคำกริยา ตัวอย่างเช่น他笑着说话แปลว่าเขายิ้มแล้วพูด ตรงนี้นะคะก็คืออธิบายอารมณ์ความรู้สึกค่ะ เรามาแยกโครงสร้างกันนะคะ คำกริยาแสดงอารมณ์ความรู้สึกคือเสี่ยวแปลว่ายิ้ม ตามด้วยถูเย่เตอ และตามด้วยคำกริยาคือชัวฮวาแปลว่าพูด ซึ่งเราจะแปลได้ว่า พูดแล้วยิ้มค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จบบทเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันในสไลด์ต่อไปค่ะ และนี่ก็คือสรุปนะคะของเตอะสามสหายเตอะของเรานะคะ ว่าทำหน้าที่อะไรบ้างค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับบทเรียนของหลีเหล่าชื่อวันนี้ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกกันในห้องเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันในห้องเรียนค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ